ไม้สายสปีดของ Yonex ที่ชอบที่สุด
โอเค จัดไป
Nanoray 800 กับ Nanoray 900
Nanoray 800 Nanoray 900เหรอ ขอ 900แล้วกันครับ เพราะ 900 ก้านแข็งกว่านะครับ แล้วก็มีไอดอลใช้ด้วยนะครับ อย่างตอนนั้นอาซาเซติวานนะครับ
Nanoray 900 กับ Nanoray Z Speed
Nanoray 900 Nanoray Z Speed ผมขอ Nanoray 900กัน Z Speed มันแบบมันเหมือนอยู่ผิดกลุ่มไปหน่อยนะครับ
Nanoray 900 กับ Nanoflare 700
Nanoflare 700 ขอเป็น Nanoflare 700 นะครับ
Nanoflare 700 กับ Nanoflare 700 น้องเมย์
ขอเป็นตัวพิเศษดีกว่าครับ ตัวที่น้องเมย์ได้ 3 แชมป์นะครับ ตัว Nanoflare 700 น้องเมย์นะครับ
Nanoflare 700 น้องเมย์กับ Nanoflare 800
ก็ยังเป็น Nanoflare 700 น้องเมย์นะครับ เพราะว่าตัว 800อะมันตียากนะครับ หน้าไม้มันแคบๆหน่อย
Nanoflare 700 น้องเมย์กับ Nanoflare 700 Pro
ก็ยังเป็นตัวน้องเมย์นะครับ ผมรู้สึกว่ามันตีสบายกว่า แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันบุกดีกว่านะครับ
Nanoflare 700 น้องเมย์กับ Nanoflare 800 Pro
Nanoflare ก็ยังเป็น 700 น้องเมย์นะครับ เพราะว่าผมว่ามันตีสบายกว่า
Nanoflare 700 น้องเมย์กับ Nanoflare 1000 Z
พัน Z หรอพัน Z นี่ไม่ไหวเลย ก็ขอเป็น Nanoflare 700 น้องเมย์นะครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะครับ โอเค ก็เป็น Nanoflare 700 น้องเมย์นะ ผมว่ามันชอบที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็สีสวยด้วย และอีกอย่างหนึ่งผมว่าตอนนี้มันหายากมากๆนะ ใครมีเก็บก็เก็บไว้ให้ดีๆครับ